เราไปคุยกัน ลืมมาด้วยนะครับ ดูนะครับพื้นฐานการแตกแรงนะครับในวิชากลศาสตร์วิศวกรรมนะครับเป็นพื้นฐานที่สำคัญนะครับที่นะว่าที่วิศวกรทั้งหลายโดยเฉพาะชาวโยธาของเราเนี่ยนะครับ ควรจะต้องทำเป็นแม่นยำทำกี่ครั้งก็ถูกเพราะต้องทำไปยันตายนะครับเพราะอยู่ในวิชาชีพนี้ต้องทำให้เป็น เอาเริ่มนะครับ เขาสั่งให้หาสองคำตอบครับนะครับ คำตอบแรกที่ต้องได้ก่อนคือเซต้าครับ เนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ ไม่ใช่ว่าจะซื้อนะครับไปหาว่าตอบเท่าไหร่นะครับขนาดของแรงย่อยนะครับแรงย่อยถ้าดูตามนี้มีแค่กี่แรงเองครับ ถ้าออกเรื่องนี้ หาแรงหนึ่งแรงมุมหนึ่งมุมก็จะให้แรงน้อยหน่อย นะครับถ้าให้รวมแรงก็รวมแรงแกน x แกน y ขนาดทิศทางก็แรงเยอะหน่อย ให้มันหลอนให้มันผิดได้หน้าที่มีแค่นั้นแหละนะกูทำได้นะแต่มึงให้กูเยอะไปหน่อยประมาณนั้นนะทั้งสามแรงกูสบายประมาณนี้นะเอาลิขิตลบมาก็ได้ทั้งนั้นนะ ตอนนี้อีกหนึ่งคำตอบคือหาแรงย่อย F1 ครับ เนี่ยสองอันเนี้ย อันนี้จะมาก่อนนะครับคำตอบแรกที่ได้ต้องหามุมให้ได้ก่อน ระบบแรงย่อยต่างๆมีแค่4แรงครับมี F1 อย่างเดียวที่ไม่รู้นะครับแล้วซีต้าทำมุมกับแนวแกน y นะครับ กระทำที่จุด O นะครับ จุด O แล้วกันขอออกเสียงว่าจุด O มุมตัวนี้นะครับให้ตอบเป็นหน่วยองศานะครับ กลมๆเขียนด้วย F1 ตอบเป็นหน่วยนิวตันนะครับ อันนี้เป็น SI unit นะครับ เนื่องจากแรงมันเอียงอยู่นะครับแล้วเป็น2มิติก็ใช้สมดุล2แกนครับ นะครับแล้วส่วนตัวนี้คือความสัมพันธ์ของคำว่าแทนครับ รู้ไหมครับว่าไซน์ส่วนคอสมันคือแทนรู้ไหมครับ ขอบพระคุณมากที่รู้ครับจะได้ไม่ต้องเยินเยอะมากนะครับ ไซน์ส่วนคอสคือแทนนะครับ ถ้าโค้ดไม่เก่งนะครับไม่ไหวต่างๆนะครับ เอารูปโจทย์เป็น free body เลยนะขออนุญาตเรียกว่า free body ทั้งระบบ นะครับ free body ถ้าพูดแบบโดยสรุปเนี่ยแผนภาพวัตถุอิสระจะมี2ชนิดคือ free body ทั้งระบบนะครับกับ free body ระบบย่อย นะครับถ้าเรามีโจทย์อยู่หนึ่งโจทย์นะครับเราเขียนเป็นภาพรวมเรียก free body ทั้งระบบ แต่ถ้าเรายังหาคำตอบที่ต้องการไม่ได้ครบให้ไปซูมเฉพาะจุดเขียนเป็น free body ระบบย่อยออกมา จากทั้งระบบ เดี๋ยวค่อยไป เรียนอีกทีนึงพอมันถึงเนื้อหาตรงนั้นนะครับตอนนี้ เราไม่เก่งอาจจะเขียนหลักตรงนี้ไว้เอาตามหลักนิยมแกน y ขึ้นเป็นบวกลงก็เป็นลบ แตกแรงไปมานะครับ x เช่นเดียวกัน โอเคนะ ต่อมา มีมุม40เนาะอันนี้เนี่ยปัญหาคือตรงนี้3กับ4ฝั่งตรงข้ามมุมฉากหาได้ไหมเอ่ย ในที่นั้นคือเลขอะไรละจำเยอะแล้วเลข5ตอนนี้2กับ3ลองตอบให้เพื่อนหัวเราะในนี้2 3 4ลองตอบ4สักคนเพื่อนจะได้หัวเราะนะ2 3ฝั่งตรงข้ามหาได้ไหมเอ่ย เอาเป็นตัวเลขไม่เอาเป็น square root
6 1
6เท่าไหร่
6 1
60ไม่ได้นะต้อง61นะ60นี่หงุดหงิดเลยนะปัดให้เป็นนะครับ 3.61 คนบอกมันหงุดหงิดจังวะคนอย่างมึงเนี่ยนะ 3.61 ตอนนี้ free body พร้อมสุดๆแล้ว นะครับอย่าลืมนะ บางทีให้มาอย่างนี้ ให้ด้านตรงข้ามมุมฉากมาให้เลข3มาหาตรงที่เอานิ้วปิดนี้ได้ไหม บางคนบอกหาไม่น่ายากก็เอานิ้วออกไม่ใช่งั้นนะต้องเอา square root 3.61 กำลัง2ลบด้วย3ยกกำลัง2จริงป่ะ จำเหตุการณ์นี้ให้ดีนะหาให้ถูกนะ ผมจำเยอะนะว่าจะจัดการอะไรกับเราเนี่ย เราบอกได้เดี๋ยวก็ดูจะมีคนไม่ได้อีกบาทเลยนะครับ พร้อมนะครับพร้อมแล้วรูปพร้อมนะครับไม่รู้คนพร้อมเปล่าแต่ถือว่าพร้อมครับ ลุยเลยครับ รวมแรงเข้าสู่แกน x ก่อน นะครับหรือเอา y ก่อนก็ได้ครับ ในที่นี้ขอ x ก่อน ซิกมา fx เท่ากับ0ครับหลักนิยมเลยขวาเป็นบวก ใครทับแกน x เอาขวาไปกิน นะครับลองกินดูนะครับอันนี้อัด YouTube นะครับมันด่าไม่ได้นะครับเดี๋ยวรอให้เสร็จก่อนนะครับนะ แหมมึงมาวันอัดซะด้วยนะตอนนี้ นะตรงนี้นะครับ เขาเรียก quadrant ใช่ไหมจำเขามาเหมือนกันรู้ถูกว่าเนี่ยมีอยู่กี่ quadrant เนี่ย4 quadrant นี่ถูกไหมถามจริง ขอบคุณมาพูดจำเขามารู้ถูกว่าไม่กล้าพูดกันบางรุ่นนะ ตอนนี้ F1 ของเราเนี่ยมันก็ไปได้แค่นี้กับแค่นี้ใช่ป่ะมันก็ไปได้แค่นี้หากินเนี่ยพื้นที่หากินเนี่ย quadrant ใคร quadrant มัน ถ้ารู้สึกเบื่อผมก็ตามเลยนะ ถ้าตอนทดสอบพวกเราเนี่ยมีกำกับ F1 F2 F3 F4 เราควรเรียงให้ผมหน่อย เข้าใจไหมครับผมจะได้ตรวจง่ายๆสงสารผมด้วย มันจะ F1 F4 แกล้งแม่งดีกว่ามันไส้มานานเนี้ยนะเดี๋ยวกูจะแกล้งมึงกลับประมาณเนี้ยนะ วันนั้น F1 ก่อนF1 ตรงนี้ยอมโง่กับอาจารย์สักนิดหนึ่งคนที่เก่งนะครับF1 ต้องมาตรงนี้ ใช่ป่ะ เอาบวกไปกินก็ F1 ก่อนF1 ซีต้าไม่รู้ cos หรือไซน์ซีต้า ไซน์ออกไซน์ ถ้าฝั่งนู้นเขาอธิบายดีก็ฟังเขาบ้างนะเผื่อได้ประโยชน์สองวิชาพร้อมกันนะ ครูสอนปัตตภีเดี๋ยวก็ได้เรียนกับเขานะ F1 sin ซีต้า ถ้าไม่ค่อยรู้เรื่องเขียนไว้ดูได้ เพราะว่ามันนอนตรงนี้ถูกต้องไหม แต่ถ้าเก่งแล้วอย่าไปเขียน กูก็เข้าใจเลยนะกูว่าจะไม่มาด้วยวันนี้นะกูมาสงสารมึงมาซะหน่อยไงนะ อ่ะ ถ้ารู้เรื่องอย่าไปเขียนครับมันเลอะเทอะ แต่ถ้าไม่รู้เขียนครับจำไว้ครั้งแรกของกูมันโง่เหลือเกินประมาณนี้เขียนไว้ก่อนนะครับ ต่อมานะครับไปต่อ F2 นะครับ F2 เหมือนเดิมครับ F2 ไปอย่างนี้ ตัดสินเรื่องเครื่องหมายบวกลบก่อนพาไปอยู่แกน x ก่อนพูดภาษาใต้ด้วยครับพาไปครับนะไปทางนี้ บวกหรือลบครับ เอาบวกไปกิน แต่คราวนี้เขียนเป็นเลขอะไรเลยครับ เลข10สามเหลี่ยมแน่อย่าเพิ่งตอบครับรู้แล้วว่าเก่งครับเดี๋ยวผมเขียนเสร็จก่อนนะครับ เลขอะไรส่วนกันให้แสดงความเก่งนะครับ4เพราะนี้ขนานกับแกน x ใช่ไหม4ต้องเป็นตัวเศษ ส่วน5คือด้านตรงข้ามมุมฉากเสมอเป็นตัวส่วน ที่ได้บวกเพราะฉันนอนไปทางนี้จับมันนอนก่อนจำไหม มันง่วงก็แล้วแต่นะขอบคุณที่เขาพูดคำว่าง่วงออกมานะ เอาต่อมา F3 แล้วครับ F3 หากินแถวนี้ครับ หากินแถวนี้ F3 เราไม่เก่งครับจับมันนอนก่อน ตอนมันนอนเนี่ยมันไปทางไหนครับลบหรือบวกลบเอาลบไปกิน เอาลบไปกิน นะ20คราวนี้เป็นมุมว่ะ หุบเราหุบฝั่ง40จริงไหมครับเรียกว่าเข้าอะไรครับ เข้าคอร์สเข้าคอร์ส อะไรก็แล้วแต่เรื่องของคุณนะครับนะตอนนี้อ่าน YouTube ครับต้องพูดคำว่าเพราะๆนะครับเรื่องของคุณนะครับนะ อันนี้ลบ20คอส40นะครับลบ20คอส40นะ สุดท้ายครับ F4 จับมันนอนก่อนแกน x ครับรวมแกน x เอาลบไปกินก่อน ไม่เก่งเอาเนี่ยดัดแบบเนี้ยนะครับลบ นะตัวเลขคือ15นิวตันครับ คราวนี้เป็นสามเหลี่ยมครับไม่เก่งตีวงก่อน ตัวส่วนเนี่ยเลขอะไรก่อนเลยครับตัวส่วนครับเศษกับส่วนรู้จักนะครับตัวส่วนเลขอะไรก่อนเลยครับ 3.61 ตัวส่วนนะครับ ตัวเศษต้องเลขอะไรครับแต่แกน x เลข2ครับใครไม่ได้รีบจัดการตัวเองนะครับ ทำไมเพื่อนตอบเลข2อย่างเงี้ยเป็นต้นอ๋อเข้าใจ อ๋อตอบตามมันนี่ว่าเทคนิคมีแค่ให้มันตอบก่อนแล้วเราตอบตามมันก็จะได้ถูกเหมือนมันอย่างเงี้ยเหรอนะ วันนั้นเลข2นะครับ
อ้าวมันคือถามก่อนดีกว่า คือแกล้งอาจารย์แล้วนะ
นะ นะแกน x นะครับต้องเลข2นะครับ
ไม่ได้ดู
หมดนี้แล้วนะครับเขียนเท่ากับ0ครับ ที่ท่านเขียนลงไปคือผลรวมของแนวแกน x เท่ากับ0ใช่ไหมครับของแรง นี่แหละครับที่ไปแกน x พอเสร็จแล้วเป็นการสร้างสมการครับข้อนี้ต้องติดสมการครับ แกน x เกิด1สมการครับแกน y เกิด1สมการนะครับโดยใช้เทคนิคการย้ายค่าให้มันถูกต้องนะครับF1 sin ซีตาของเราเนี่ย ตัวแปรติดบวกหรือลบครับ ตัวแปรติดบวกอยู่เฉยๆครับ เฉยๆคือฝั่งซ้ายครับ ไม่ต้องไปไหน ตัวแปรติดบวกให้อยู่เฉยๆครับ คนย้ายไม่เป็นรีบย้ายให้เป็นนะครับ แล้วส่วนพี่ที่เหลือเนี่ยเป็นแก๊งตัวเลข ให้ย้ายไปอยู่ฝั่งศูนย์หรือฝั่งขวาใช่ไหมครับ แล้วย้ายไปพวกเขาต้องกลับเครื่องหมายไหมครับ กลับซะบวกกลายเป็นลบครับ ไม่ต้องเอาใจผมครับนะ บวกด้วย15นะครับ2ส่วนด้วย 3.61 นะครับ เรากดเครื่องเลขหน่อยสิครับว่าเรากดเป็นนะครับ ลองให้กดเครื่องเลขครับ กดทีเดียวให้ยาวพรืดๆนะครับมันจะกดแล้วทดนะครับมันจะเป็นหวยนะครับถ้ากดแบบนั้นนะครับ คิดเลขฝั่งขวาครับ กดยาวๆซ้อนวงเล็บให้เป็น เรากดคิดเลขดูนะครับ คำตอบที่ได้ออกมาจากการกดคิดเลขนะครับถ้ากดถูกนะครับ 15.63 ครับ
ลองดูสิ
พอได้ 15.63 แล้วนะครับให้ติดไว้เป็นสมการที่1ครับ เป็นสมการที่1 F1 sin ซีตาเท่ากับ 15.63 ครับ ซิกมา Fx เกิดสมการ1ครับในที่นี้ต่อมาน่าจะเดาออกก็ซิกมาอะไรต่อครับ Fy เท่ากับ0ครับหลักนิยมเลยครับขึ้นเป็นบวก เราก็ F1 เหมือนเดิมแต่ F1 คราวนี้ต้องแตกไปแกนอะไรหมดเลยครับ แกน y ตอนแตกไปแกน y เนี่ยบวกหรือลบครับ บวก นะครับ แต่เป็น cos หรือ sin ซีต้าครับตอนไปแกน y cos ซีต้านะครับ ที่เหลือด้นเองก่อนครับรวมแกน y ครับผมจะนั่งรอคำตอบครับ ตอนนี้จะเฉลยต่อให้นะครับ เดี๋ยวขอพับซิกมา y ไปใกล้ รูปหน่อยนะครับ
รู้ได้ป่ะ
ต้องเอาให้ได้นะครับเอาให้ได้
ตาเขามีสอนไหม เขาไม่ได้สอน
นะครับเหมือนเราไปจีบสาวครับต้องเอาให้ได้นะครับนะ F1 cos ซีต้านะครับ
ไม่มีปวช
ต่อมา F2 นะครับ F2 ผมเฉลยนะครับ
กูมีแต่สอน
F2 ตอนเราแตกมาเอาเครื่องหมายเราไปกินก่อนครับ F2 ลบหรือบวกครับตอนเราไปแกน y
ลบครับลบ
ลบ ขอโทษไม่เห็นนะง่าย
F2
นะ ลบนะครับ10ครับ10ตัวนี้เลขอะไรส่วนกันครับ
3 ตัวหน้าครับ
3 ส่วน 5เพราะเลข3ขนานกับแกน y ต่อมา F3 นะครับ F3 ตอนไปอยู่แกน y ลบหรือบวกครับ ลบเหมือนกัน ลบ20เป็นมุมครับ
ตายครับ
ออกซ้าย
บวกสิบ
ซ้าย40นะครับ
รู้ไหม
สุดท้าย F4 นะครับ ไปแกน y บวกหรือลบครับ บวกไปกินครับ บวกด้วย15สามเหลี่ยมครับ เลขอะไรเป็นตัวเศษครับ3นะครับ ส่วนด้วย 3.61 คนที่ยังไม่ได้ต้องรีบจัดการนะครับเดี๋ยวจะเริ่มหมักหมมแล้วครับจะเกิดแก๊สแล้วครับขยะแล้วนะครับนะความไม่รู้นะครับระวังนะครับ ติวไปติวมาห่อไหม้เลยนะครับนะ เดี๋ยวเราหมักไว้จะเป็นแก๊สนะครับจำไว้นะครับ
ระเบิดตู้
เท่ากับ0ครับ พอเสร็จแล้วนะครับย้ายข้าง ตัวแปรติดบวกไหมครับ
ปิดครับ
ติดบวกก็อยู่เฉยๆเหมือนเดิม F1 cos ซีต้า ส่วนพวกนี้ทั้งหลายต้องกลับเครื่องหมายไหมครับไปอยู่ฝั่งขวา ครับ
ครับ
พยายามตอบครับถึงปัญญาอ่อนก็ต้องควรตอบนะครับเป็นการรับรู้ว่าเราไปได้
เจ๊ของจะตั้งได้ตั้งแต่ ก็เหมือนเราได้เรียนข้อมูลการตลาด หรือไปหาการวิทยาศาสตร์ เอ้า อย่างไม่เกี่ยวนะเว้ยถ้าเราสอบ
มีที่ผมสอนเนี่ย
เราก็ได้จำ
ปวช.1นะที่เราสอนอยู่เนี่ยนะ ต้องปูพื้นอย่างเงี้ยเลยนะ ตอนนี้ F1 cos ซีต้าคิดเลขฝั่งนี้ที่คนที่ทำถูกคิดไว้6จุดเท่าไหร่นะ39เป็นสมการที่2โอเคนะครับ พอได้สมการที่1กับ2มาเชยชมแล้ว นะครับ ซิกมา fy ได้อันนี้ ซิกมา fy ได้สมการ2ซิกมา fx ได้สมการ1นะครับมาที่คอลัมน์ขวามือที่ผมเขียนเป็น guideline ไว้นะครับ นำสมการที่ นะครับ ที่ว่าคืออะไรเอ่ยนะครับที่1นะครับกับที่2นี่แหละมาสัมพันธ์กันนะครับในที่นี้ผมเขียนว่าเอาสมการที่1หารสมการที่2แต่อย่าจำแบบนี้โดยเด็ดขาด จะจำ1หาร2จะจำ2หาร1ไม่ให้จำ นะให้จำว่า ไซน์ส่วนคอสมันคือแทน เข้าใจไหมครับ สมการที่ตัวตั้งต้นตรงนี้ต้องเป็นความสัมพันธ์ของคำว่าไซน์เข้าใจไหมครับ ส่วนตัวหารต้องเป็นความสัมพันธ์ของคำว่าคอสนะเผอิญสมการที่1ของเราเป็นคำว่าไซน์เห็นไหมครับ สมการที่2เป็นคำว่าอะไรครับเป็นคำว่าคอสนั่นเอง เพราะนั้นเลยเป็น1หาร2ได้ นะครับแต่หัวใจคือไซน์ส่วนคอสมันคือแทนนะครับ เพราะนั้นทำตามนี้ครับ สมการ1หาร2นะครับสมการ1หาร2นะครับ สมการ1หลักสมการจะมีฝั่งซ้าย กับฝั่งขวานะครับ ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะครับ ตรงฝั่งซ้าย เราไปลอกสมการ1มา ฝั่งซ้ายสมการ1คือคำว่า f1 อะไรครับ ไซน์ซีตา เข้าใจไหมครับ ฝั่งซ้ายสมการ2ตัวหารครับเป็นคำว่า f1 อะไรครับ cos ซีตา ฝั่งซ้ายจบครับ ต่อมาฝั่งขวาสมการ1หารฝั่งขวาสมการ2เข้าใจไหมครับ ฝั่งขวาสมการ1เป็นตัวเลขคือ 15.63 ครับ ฝั่งขวาสมการ2ครับตัวหาร6 จุดเท่าไหร่ครับ39ครับ ขั้นตอนประมาณนี้นะครับพอเสร็จแล้วให้ตัด F1 ทิ้งไปเลยครับทั้งเศษและส่วน F1 หายครับ พอเสร็จแล้ว ไซน์หารคอสเห็นไหมครับ ไซน์หารคอสจะแปลงร่างเป็นคำว่าอะไรครับ tan ซีตา จำไปก่อน tan ซีตานะครับฝั่งนี้ดึงตัวเลขลงมา ไม่ต้องไปคิดแล้วกัน 6.39 โอเคนะครับ เอาสักนิดหนึ่งนะครับ จะสอนว่ากลายเป็นแทนอย่างไรแต่ตอนนี้ท่านจำไว้นะไซน์ส่วนคอสมันคือแทนแล้วบางคนก็รู้มาแล้วว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับคำว่าไซน์เนี่ย คำว่าไซน์เนี่ยไซน์ที่เราท่องคือด้านตรงอะไรครับ ตรงข้ามมุมใช่ไหมครับผมขอเขียนคำว่าข้ามนะครับ อันนี้คือคำว่าไซน์ ตรงข้ามมุมส่วนด้วยตรงข้ามมุมอะไรครับ คำว่าไซน์ที่เราท่องนะครับ ตรงข้ามมุมอยู่ด้วยตรงข้ามมุมฉาก ใช่ไหมครับ ข้ามกับฉากนี้คือความสัมพันธ์ของคำว่าอะไรครับ ไซน์ ไซน์หาร cos เนี่ยผมเขียนเครื่องหมายหารแล้ว cos คืออะไรครับ ด้านอะไรเอ่ย ด้านประชิดมุม ส่วนด้วยอะไรครับ
ค่ะ
ฉาก ตรงข้ามมุมฉาก นะครับพอเสร็จแล้วเราย้ายมันขึ้นข้างบนครับ เนี่ยมันหารซ้อนหารอยู่นะครับ มันหารซ้อนหารอยู่นะครับ มันหารซ้อนหารอยู่นะครับเราไม่อยากหารซ้อนหารเราย้ายก้อนนี้ขึ้นครับ ตอนเราย้ายขึ้น นะครับมันต้องกลับกันด้วยถูกต้องไหมครับ ตรงนี้จะเป็นคำว่าฉากส่วนด้วยอะไรครับ
ส่วนด้วยขีด
ชิดใช่ไหมครับ แล้วเอาฉากกับฉากกับตัดกันมันจะเหลือเป็นตรงข้ามมุมส่วนด้วยประชิดมุม เข้าใจไหมครับมันจะกลายเป็นคำว่าอะไรครับ คำว่าแทน บางคนบอกไม่น่าอธิบายเลยให้กูจำก็จบแล้วนะมึงคิดว่ากูจะดีขึ้นเหรอประมาณนี้กูงงกว่าเก่าอีกตอนเนี้ยนะเพราะนั้นไซน์ส่วนคอสคือแทน นี่คือที่มาที่ไปแบบงงๆประมาณนี้นะครับ พอเสร็จแล้ว ถ้าดูกระบวนการทำเนี่ยหรือตอนสั่งเสียตอนแนะนำโจทย์เนี่ยเราจะได้คำตอบแรกเป็นมุม ถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็มุมเซตาเลย ตรงนี้พอเราย้ายไปจะเป็นคำว่าอะไรที่เขาชอบพูดชื่อเฉพาะมันเขาเรียกว่าอะไร arctan ถ้าคนไม่เก่งก็แทนยกกำลัง-1แก๊งเดียวกันเหมือนกันนะแต่พูดดูทันสมัยศิวิไลก็ arctan นะครับ ตัวเลขออกมาเลยครับ 15.63 6.39 เอากดเลขโชว์ที่ครับว่ากด arctan เป็นนะครับ ได้เท่าไหร่เอ่ยลองดู ปัดได้เป็น 67.76 หน่วยเป็น องศานะครับเขียนกลมๆไปด้วยนะครับกลมๆแบบนี้อย่าลืมนะครับ ไม่เขียนเยอะมากๆนะครับละเลยมากๆนะครับเพราะนั้นเขียนด้วยคำตอบแรกจบแล้วครับมุมนี้นะครับ 67.76 องศา นะครับ ต่อมา เราก็ต้องหา F1 อีกหนึ่งคำตอบถูกต้องไหมครับ เราก็นำเซตาที่เราหาได้ 67.76 องศา นะครับไปแทนค่าในสมการ นะสมการเรามีสมการ1กับสมการอะไรเอ่ย สมการ2เราให้เขียนเลข1ก่อนแล้วกันเลือกเอาเลย สมการที่1เพื่อจะหา F1 เราไปลอกสมการ1มาก่อน จาก F1 ไซน์เซตา เท่ากับ 15.63 อันนี้นะคือสมการที่1สมการที่1ต่อมาเราแทนค่าลงเลยครับแทนค่าเลย F1 ไซน์ครับไซน์ มุมซีตาเท่าไหร่เอ่ยที่หาได้ ตรงไหนมีคำว่าเซตาเราแทนลงไป 67.76 นะครับ 15.63 ดึงลงมาครับ ที่เหลือย้ายข้างให้ได้แรง F1 ครับที่โจทย์ต้องการ F1 อยู่เฉยๆครับ 15.63 อยู่เหมือนเดิมฝั่งขวาครับตรงนี้เคยคูณอยู่ย้ายลงมาเป็นหารครับ ไซน์ 67.76 อย่าลืมเขียนองศากลมๆด้วย นะครับ คิดเลขออกมานะครับได้ 16.89 F1 ของเราตอบเป็นหน่วยอะไรเอ่ยถ้าใช้เซนนิดๆต้องเป็นนิวตันเพราะที่เหลือเขาเป็นนิวตันหมดถูกต้องไหมครับเป็นแรงก็ตอบเป็นหน่วยนิวตัน คำพูดเดิมๆวิศวกรรมตรวจสอบได้ณเวลานี้ถ้าสิ้นสุดที่บรรทัดนี้คำตอบได้ครบยังครับ ได้ครบแล้ว ถ้ามั่นใจว่าถูก ไปเลยเลิก แต่ถ้าไม่มั่นใจทำครับ ทำเพื่อตัวท่านเอง ออกจากห้องสอบถูกแน่ข้อนี้ นะครับ ก็นำเซต้าเหมือนเดิมนั่นแหละครับ นะครับ 67.76 เมื่อกี้เราได้ F1 จากแทนในสมการที่เท่าไหร่ครับ 1 เราก็ไปลองตรวจโดยแทนในสมการไหนแทนครับ 2ทริคมีแค่นี้นั่นเองนะครับเราไปลอกสมการ2มาก่อนตรงนี้นะครับ cos ซีต้า 6.39 ครับนี่คือหน้าตาสมการ2นะครับแทนค่าเลยครับ F1 cos ตรงไหนซีต้า 67.76 นะครับ 6.39 ดึงลงมาครับ ย้ายเหมือนเดิมครับ F1 อยู่ฝั่งซ้ายตัวเดียวพอ 6.39 อยู่ฝั่งขวาครับย้ายคอสมาหารครับ กดคือเลขมานะครับถ้าท่านกดตามผมอยู่นะครับ จะตอบเท่ากับ 16.88 ครับ 16.88 เนี่ยเราดูไงว่าข้อนี้มันถูก เราเช็คจากตรงนี้ใช่ไหมครับ อันนี้89 88ถือว่ายอมรับได้ไหมครับ ไม่ใช่ว่าพวกข้อออกไปข้างนอกพวกข้อนี้กูผิดไงอะไรแบบ พวกกู F แน่อะไรเงี้ยนะ แค่88กับ89เนี่ยนะคิดอยู่ครึ่งค่อนวันนะมึงไม่น่าเก่งถ้ามึงคิดอย่างเงี้ยนะ แต่เป็นการตรวจคำตอบเหมือนเดิมครับควรเขียนคำว่าโอเค เนี่ยมั่นใจแล้ว ถูกแน่ข้อนี้เข้าใจไหมครับ วิศวกรรมตรวจสอบได้ นะครับจำไว้เนี่ยเราทำไว้ให้เห็นกระบวนการแบบนี้ไว้เรามั่นใจแน่ไม่ต้องง้อครูบาอาจารย์ตอนตรวจแล้วนะครับ ตอนนี้ อันนี้นอกเรื่องนะครับถ้าผมไม่ค่อยชอบเนี่ยใครมีนิสัยเขียนแบบเนี้ย ผมอยากให้เลิกนะครับ นะครับ เลิกกันนะครับไม่พูดอะไรมากมันยังไงไม่รู้ ทำไมเขาชอบสอนก็ไม่รู้นะแต่ผม ไม่ชอบนะ ไม่รู้ว่ามันคืออะไรไม่รู้ตะแกรงปิ้งปลาผมไม่รู้นะ ไม่เอานะเอาแค่ตอบตอบไปแหละนะ คนมีรูปดาวรูปห่าอะไรเต็มหมดเลยนะ ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ถือว่าเรารู้คำตอบ F1 กับซีต้าแล้วยังครับ เราอาจจะข้อนี้ไปหัดรวมแรงแกน x แกน y ก็ได้เข้าใจไหมครับขนาดทิศทางแรงลัพธ์นี้เป็นต้นนะครับ ไปดูนะครับพื้นฐานการแตกแรงให้หัดทำ2รูปแบบนะครับ จะออกรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งสำหรับการทดสอบของเรานะครับ ดูแลตนเองด้วยนะครับ